สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็ได้เข้าสวนเดิมๆ พี่น้องค่ะ เขามาเฮ็ดอันซุ้มนั่งพี่น้องค่ะ ซุ้มนั่ง โดยที่ตกแต่งต้นไม้พี่น้องมาลงมือเฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะได้มีผลงานที่เป็นน้องยายเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาตาม เอ้ย ฝนก็สิตกพี่น้อง บรรยากาศ ตามมาเฮ็ดงานซอย อ่ะ เฮ็ดหยัง หาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังได้งานแน่มื้อนี้พี่น้อง ข่อยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นข่อยพี่น้อง ปลูกเพื่อให้มันเป็นร่มเงา ที่นี่มันสูงก็เลย จากที่ว่าตัดบ่ได้ก็สิกองลงมา พากันมาซอยเฮ็ด ฝนก็สิตกกับยายค่ะ ยายเพิ่นมาซอย มายายมาสองคนซอยกันเด้อเด้อ ฝนก็ตกพี่น้องจ้า พอดีพอดีเฮ็ดก็บ่แล้ว ฝนก็ตกมา ยายทำไร หันหน้ามาหน่อย ดัดกิ่งคอยพี่น้องเอ้ย ดัดกิ่งคอย ฝนก็ตก ห้ามปล่อยๆ นะพี่น้อง ดัดเพื่อให้มันเป็นพุ่ม เพื่อให้ข้างล่างนี่เขาได้เป็นที่นั่งที่เซานะพี่น้อง พอดีว่าดัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ฝนก็มาพอดี ได้ส่ำนี่ละ คือจะประมาณนี้ละ มื้อนี้ได้งาน แต่ละมื้อก็มาเฮ็ดงานในสวนได้มื้อเล็กมื้อน้อย ตามแฮงแม่ญิงที่เฮาพอไหวเฮ็ดได้พี่น้องค่ะ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่น นี่ล่ะพี่น้อง มันก็เป็นพุ่มอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย เฮาก็ดึงลงมา ดึงลงมาให้มันเป็นฮ่ม หม่องข้างล่างนี่เฮาก็ได้นั่งพี่น้อง ได้นั่งหลบฮ่มหลบแดดต้นไม้ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง เขียวชอุ่มชุ่มชื่นอยู่ในสวนนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้อง คือสิได้ตัดได้ละกล้วยต้นนี่ ยาย กล้วยนี่สุกหรือยังยาย มาดูหน่อยเด้ มันเป็นกล้วยดิบนะ กล้วยเขียวดิบนะ นี่ มาตัด ตัด แต่ฉันว่า
ผมแล้วอะ
เออ
ได้แล้ว
กล้วยเขียวดิบ เอาตัดกล้วย ตัดกล้วยเด้อพี่น้อง บัดนี้ เข้ามาในสวน เข้ามาได้ บ่ได้อันใดก็ได้อันหนึ่งพี่น้อง มันหลดบ่อืดบ่อยากของกินพี่น้อง ได้กล้วยเครือบักใหญ่กลับบ้านมื้อนี้ อ่ะ ยายตัด ตัด ได้ยายมาเฮ็ดต้นข่อยเฮ็ดแล้วก็ตัดกล้วยพี่น้อง แบก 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 เอา เอา กล้วยหอมเขียวเด้พี่น้อง กล้วยนี่ น่ะ สุกแล้วนี่ นี่มันสุกแล้วนี่ยาย อุ้ย ยายเอาไปทำกล้วยฉาบนะยาย เดี๋ยวซื้อน้ำมันให้ เออ ยายทำกล้วยฉาบได้ไหม ยายก็ไปทำกล้วยฉาบนะ โอ้ย ไปเฮ็ดกล้วยฉาบพี่น้องค่ะ เออ กล้วยหอมเขียวพี่น้อง มันกำลังสุกเลยพี่น้อง โอ้ย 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 นี่ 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 ได้กล้วย กล้วยเครือหนึ่ง
แตกแล้วเนี่ย
กล้วยเครือบักเริ่มพี่น้องค่ะ ตัดกล้วยต้องตัดให้ขาดแม่นบ่
ตัดให้ขาดแล้วตัดให้สุก
โอ้ กล้วยเครือบักใหญ่มาเริ่มเติม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องคะ มื้อนี้เข้ามาก็ได้ในสวนก็ดี ฝนตก ฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้ ได้กล้วยเครือหนึ่ง ได้กล้วยเครือหนึ่งก็เอาละเนาะยายเนาะ มาแต่ละมื้อได้ของกินคู่มื้อละพี่น้องเอ้ย มากับยายมื้อนี้ ต้องตัดให้ขาดไปเลยบ่ยาย มะม่วงเตี้ยจักหน่อยก็หน่วย มีหน่วยนี่นี่ เดี๋ยวมันเน่าเลยยาย เหตุผลเป็นหยังจะตัดให้มันแตก ตัดให้มันขาด
ตัดแล้วมันโคนต้น
โอ้ย โคนต้น ยายตัดกล้วย ตัดไว้โคนต้น เพื่อจะให้มันได้ปุ๋ยได้อันนั้น พอแล้วยายเอามาใส่ต้นข่านี่ ข่าจะได้มีลูก ข่า
เอาต้นนั้น
สวนนู้นลุยใช่ไหม พาไปกันไปขุดมั่งอะ นี่เอาเลย นี่แกงกับอะไรเลย นี่ดอกเลยยาย เออ ยายว่าแกงหัวทือ นี่หัวทือพี่น้อง ต้นหัวทือ ต้นหัวทือ แกงหัวทือ ต้นประดู่ อ้าว โอเค ได้กล้วยแล้วกลับบ้านแล้ววันนี้ ได้กล้วยแล้วพี่น้อง ได้เวลาก็สิได้เมือแล้ว เพราะว่ามาแต่ละมื้ออย่างที่คุณแม่บอกเลย ย่างสวนน่ะ มันบ่แม่นย่างซื่อๆ ย่างเป่าๆ ย่าง แล้วมันก็ได้งานได้ของกินพี่น้อง ไป ฝนก็ตก เมือเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ได้เข้ามาติดตาม ไปย่าง ย่าง ย่าง ไป กลับบ้าน